เรื่องจราจรสน.บางนาก็ไปซะแล้ว
ใช่
โดนออกไปซะแล้ว
โอ้โหแรงเลยเนาะ
เนี่ยฮะแล้วตอนนี้ภาพลักษณ์ตำรวจนะฮะโดยเฉพาะตำรวจจราจรเนี่ยก็เสียหายนะครับ ก็เลยวันนี้ทางคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์ก็ไปคุยกับ ตำรวจจราจร
ครับ
ระดับผู้บังคับบัญชาว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีมาตรการตรงไหนยังไงจะไปแก้ไขปัญหานี้ได้บ้างนะฮะติดตามจากรายงานครับ
คุณผู้ชมครับข่าวที่เกี่ยวข้องกับการตั้งด่านมักจะมีข่าวด้านลบที่เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะครับนี่เองจะเป็นคำถามกลับมาถึงตำรวจครับว่าจากนี้จะเป็นต้องทบทวนหรือปรับปรุงสิ่งเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ เป็นวงจรซ้ำซากของสีกากีที่เกิดขึ้นมาในหลายยุคหลายสมัยนะครับและล่าสุดกระแสวิจารณ์หนักในโลกโซเชียลมีเดียที่เกิดจากการส่งต่อคลิปเรียกรับเงินของตำรวจสน.บางนาก็ส่งผลเสียกับตำรวจน้ำดีส่วนใหญ่ไม่น้อยครับ
ปกติก็จะมองตำรวจไม่ค่อยดีอยู่แล้วไม่ในทางที่ลบอยู่แล้ว แต่ว่าตำรวจส่วนน้อยทำให้ตำรวจดีๆส่วนมากก็ต้องมาพลอยเดือดร้อนด้วย อันนี้มันกระทบแน่นอนครับตามกองบัญชาการก็กำหนดไว้แล้วต้องวางกลวยต้องมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรควบคุมและเวลาสถานที่คือตามแผนที่เขากำหนด
กำหนดเวลาเบื้องต้นยังไงบ้าง
ก็เช้า 10 โมงถึงเที่ยงบ่ายก็บ่าย 2 ถึง 4 โมงนอกนั้นช่วงเวลากลางคืนตั้งด่านแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้
ระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับการตั้งด่านที่ถูกต้องจะต้องมีตำรวจชั้นสัญญาบัตรคอยควบคุม กำหนดสถานที่เวลาและแสดงสัญลักษณ์จุดตรวจชัดเจน ตามปกติจะมีตั้งแต่ 5 นายขึ้นไป โดยผู้การตำรวจจราจรยืนยันว่าที่ผ่านมาการตั้งด่านตรวจได้ผลดีสามารถตรวจจับสิ่งผิดกฎหมายได้เพิ่มขึ้นซึ่งปัจจุบันจะเน้นใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อลดผลกระทบด้านการจราจร และอีกด้านยังสามารถกวดขันวินัยของผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งย้ำว่าหากการตั้งด่านมีผู้ใช้รถใช้ถนนร้องเรียนก็พร้อมจะพิจารณาทบทวน
มีการร้องเรียนผ่าน 1197 ขึ้นมาปั๊บว่าการตั้งด่านที่ถนนพระราม 2เป็นเหตุให้รถติดมากๆเราก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับที่นั่นที่ตั้งด่านอยู่ณที่นั้นถ่ายภาพเข้าระบบไลน์เข้ามาที่บก.02 นะครับบก.02 ดูแล้วโอเคเป็นความจริง ก็จะมีสั่งการว่าให้พักการตั้งด่านไว้ชั่วคราว ให้เลี่ยงระบายรถท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านให้ผู้บัญชาการทุกส่วน นะครับทุกระดับชั้นมีส่วนในการรับผิดชอบ นะครับการปฏิบัติงานของผู้ใต้บัญชา นะครับก็คือเป็นระดับระดับไป ของเราต้องยอมรับว่าของเราเป็นองค์กรใหญ่ มีกำลังพลนะ 200,000 กว่า นะครับ ผิด2คนใน 200,000 กว่าก็เทียบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แค่ 001 ใช่ไหมครับ การเอา2คนเนี่ยมาเทียบกับอีก 200,000 กว่ามันก็คงจะเทียบกันลำบากนะครับแต่ว่ายังไงยืนยันว่าตำรวจจราจรทั้งหมดนะครับมีความมุ่งมั่นในการดูแลพี่น้องประชาชนให้เดินทางกลับสู่บ้านและเดินทางจากบ้านมาที่ทำงานอย่างปลอดภัยและก็สะดวกรวดเร็วและก็จะยืนเคียงข้างประชาชนตลอดทุกเวลาครับ
ผู้การตำรวจจราจรบอกว่าอนาคตจะมองถึงความสัมพันธ์ของรายได้ด้วยการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาผลตอบแทนจากส่วนแบ่งใบสั่งจากเดิม 12 ถึง 20 บาทต่อ 1 ใบสั่งอาจจะขยายเพดานเพิ่มขึ้นซึ่งนี่อาจจะทำให้สิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดินและช่วยแก้ปัญหาถึงต้นตอได้อย่างตรงจุดมากที่สุดครับ ขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก DTAC สมชัยหวนหอมถ่ายภาพ นิกร ยิ้มสวัสดิ์เนชั่นทีวีรายงานครับ
นี่ฮะภาพลักษณ์ของการตั้งด่านตำรวจอาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าเราคนขับรถก็ทำให้ถูกกฎ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะตำรวจก็ไม่สามารถจะมาทำอะไรเราได้
อืม
นะฮะ